วันนี้นะครับผมจะมาให้ดูต้นยางอินเดียนะครับ ที่ผมทำการซื้อมาก็ น่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่า1ปีนะครับ อาจจะประมาณ 1-2 ปีนะครับจำไม่ได้นะครับจำคร่าวๆนะครับ ทีนี้ต้นเขาก็จะโตขึ้นมาเห็นไหมครับ มันเริ่มแก่ นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ เขาก็จะเริ่มงอก เห็นไหมครับ แตกกิ่งออกมาด้านข้าง ใหม่ๆผมก็ไม่เห็นนะครับ มันจะเริ่มแตกกิ่งมาด้านข้าง เริ่มสวยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีกิ่งออกมา ปกติมันจะไม่มีกิ่งแบบนี้นะครับ มันจะเป็นใบแบบนี้ ออกที่ต้นนะครับ พอเขาเริ่มสูงประมาณสัก2 เมตรนะครับ ทีเนี้ย เขาจะเริ่ม มีกิ่งออกมาด้านข้างสวยๆ นะครับ เห็นไหมครับ มีช่อเหมือนดอกแบบเนี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยสวยๆออกมาแบบเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าแตกกิ่งข้าง นะครับ เขาก็จะเริ่มแก่ เห็นไหมครับ ทีนี้มันสูงนะครับ ตอนนี้ เกือบถึงคอเลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมก็ทำการตัด พอตัดปุ๊บเนี่ย เราจะ ปล่อยให้เขาแห้งนะครับ และทีนี้เราก็จะทา เห็นไหมครับ ปูนแดง แต้มอย่างเงี้ย แต้มอย่างเงี้ย เนี่ย ก็กันมันไว้ กันมันเน่า แต่ที่จริงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ พวกยางอินเดียนะไม่ต้องแต้มก็ได้ ถ้ามันอยู่ในร่มชายคาเนี่ย เล้าไก่เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เขามียางเคลือบ ทาไม่ทาก็ได้นะครับ เนี่ยแต่เราทาก็ทาปูนแดงนะครับ แต้มไปนะครับ ตอนทาไม่ต้องทาเยอะนะครับ เนี่ย เราก็แต้มนิดเดียวพอนะครับ ทาเยอะก็เปลือง เพราะว่า พวกยางอินเดียนะมันไม่ค่อยเสียนะครับ เนี่ยรอมันแห้งปุ๊บรอยางเขาแห้ง อันนี้ผมตัดประมาณสัก ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงครับ พอยางเขาเริ่มแห้งแล้วก็มาป้ายนะครับ นี่ครับ กันไว้ก็ดีนะครับ ก็ป้ายแบบนี้นะครับ แค่นี้ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือการตัด ต้นยางอินเดียนะครับ ไม่ให้เขาเสีย เห็นไหมครับ ตัดละ นี่ครับ ตัดตอนนี้ก็ประมาณเท่าคอเนี่ย ประมาณเนี้ย ราวๆคอผมเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาด้านข้างนะครับ ทำให้ต้นยางอินเดียนะเป็นพุ่มสวยนะครับ เห็นไหมครับ อีกหน่อยเราตัดไปลงดินก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ลงดิน ให้เขาต้นใหญ่ๆก่อน กระจายออกข้าง อันนี้ก็จะเอาทำเป็นต้นแม่พันธุ์เห็นไหมครับ เอาเป็นต้นแม่พันธุ์ไปเลย นะครับ ตอนนี้ที่แรกก็กะว่าจะลงดิน แต่ว่าที่เนี้ย สถานที่ปลูกอ่ะ มันยังไม่ชัวร์นะครับ ด้านล่างเขาลง ด้านล่างก็ปล่อยเขานะครับเดี๋ยวเราจะย้ายแล้วค่อย ตัดรากได้ไม่เป็นไรครับ แต่ตัวเนี้ย เราจะเอาลงตรงไหนมันยังไม่ชัวร์ก็เลยยังไม่กล้าเอาลงแต่ว่าตอนนี้ก็เอาส่วนที่ตัดเนี่ย จะไปขยายพันธุ์ครับ การขยายพันธุ์ก็มีหลายแบบนะครับ ถ้ากิ่งแก่ๆแบบเนี้ย เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำการเขาเรียกว่า กอบนะครับ ตอนกิ่งนะครับก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยตอนได้นะครับ กิ่งแบบเนี้ยตอนได้ แต่ที่เนี้ย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูมันจะมีวิธีหนึ่งก็คือว่า ใช้ ใบเนี่ย เด็ดออกมา รอมันแห้งแล้วก็เอาไปชำน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็เป็นใบนะครับที่ว่า ตัดให้มันมีก้านด้วย นะครับ ตัดมันมีก้านด้วย นะครับ แล้วก็จะทำให้ มีต้นใหม่งอกออกมาด้านข้างได้ดีนะครับแต่นี่รอแห้งแล้วตัวนี้แห้งแล้ว อันนี้ก็คือใบที่ เด็ดออกมาได้มาสัก ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงก็พอๆกับตอนตัดก็จะรอมันแห้งแบบนี้นะครับ พวกนี้ก็เอาไปชำหมด ชำหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เห็นไหมครับอันนี้คือเจ้ากิ่งที่มัน สูงขึ้นไปที่ผมตัดออกมาจากต้นยางอินเดียตะกี้นะครับที่ผมไปถ่ายคลิปตอนแรกๆนะครับก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ยาวก็เป็น ประมาณ1 เมตรครับ ยาวประมาณ1 เมตร นะครับผมก็ตัดมาทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวรอ ให้เขาแห้งก่อนอันนี้ผมก็จะไปชำในน้ำ เนี่ยครับชำในน้ำเลย ชำทั้งกิ่งแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย เราจะใส่พวก น้ำยาเร่งรากหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามีก็ ใส่นิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ปักทั้งต้นเลยอันนี้ผมรอสักพักก่อน นี่คือผมมาให้ดูนะครับอันนี้คือชำทั้งหมดเลย เพราะว่าเสียดายมันเป็นปลายนะครับ ลงทั้งกิ่งเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับลงทั้งกิ่งเลย ส่วนนี้นะครับอันนี้ก็คือ ที่ผมให้ดูตะกี้นะครับ เพื่อจะมาชำน้ำครับ เห็นไหมครับ อันนี้ชำแยก เห็นไหมครับชำแยก ก็ใส่เนี้ย สักประมาณ1 เดือนนะครับ สังเกตว่าเขามีรากหรือยังนะครับถ้าเขามีรากเดี๋ยวเราค่อยเอาไปลงดินนะครับในกระถางเล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือใช้ตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลงไปตรงนี้3 อันเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ส่วนใบพวกเนี้ย ก็จะไปลงในแบบนี้เลย อันนี้ก็ถังสีเก่าล้างละ ใส่น้ำประมาณท่วมข้อนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยเพื่อประหยัดเนื้อที่พอเราจะไปใช้แบบเนี้ยมันเยอะเกินไปมันจะไม่ไหวนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับใส่ไปเลย แบบนี้เลยนะครับถ้าเรามีน้ำยาเร่งรากเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ไว้ แล้วก็คอยเปลี่ยนน้ำนะครับ ดูลูกน้ำยุงลายด้วยนะครับเปลี่ยนน้ำลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ใส่หมดเลยนะครับ ที่ติดข้อพวกเนี้ยก็ใส่เข้าไปนะครับ ที่เหลือนี่ก็เราเดี๋ยวผมจะหา แบบนี้แยกไว้เพื่อให้มันดูลักษณะการงอกว่าอันไหนจะงอกดีนะครับก็คือเหมือนกับว่า ทดสอบไปในตัวนะครับว่าอันไหนงอกดีกว่ากันนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็รอประมาณสัก1 เดือนเดี๋ยวยังไงก็มาให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจาก1 เดือนพอเขาเริ่มมีรากก็เอาลงกระถางเล็กๆนะครับ เพื่อเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้ ง่ายๆนะครับส่วนตัวเนี้ย เดี๋ยวก็ซื้อน้ำยาเร่งรากมาหยอดลงไป ขวดหนึ่งไม่กี่สิบนะครับ เอาไปหยอดลงไปในน้ำแค่นี้เองนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ก็อาจจะช้ากว่าเราใส่น้ำยาเร่งรากนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขยายพันธุ์ยางอินเดียนะครับ <laughs> เยอะจัดครับ เยอะเยอะมาก เสียดายกิ่ง ครับโอเคนะครับคลิปนี้มาให้ดูการ ตัดนะครับตอนกิ่งยางอินเดียเมื่อมันสูงเกินไปแล้วทีนี้ก็ การขยายพันธุ์นะครับในคลิปเดียวเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ